เช่น
ครับสวัสดีครับนะ ยังเป็นชุดเก่ากับมือเดียวนะครับแต่มือนี้นะผมสิเอิญไก่ แบบว่าต้องเอิญคือทั่วไปเอิญกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันนะ เดี๋ยวผมสิเอิญไก่นะครับเอาเด็ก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 มากินเร็ว เด็ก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 บ่มาสมันเด็กเด็กเด็ก เด็กเด็ก มามาเร็ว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 เด็กเด็ก ไปล่ะ เด็กเด็กมาเร็ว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 
ยังไง
ทำ
ยังไงเด็กๆมาแล้ว
เด็กเด็กไม่ค่อยมาเลย
นี่ไงนี่ไงเด็ก
เฮ้ยเด็กๆเป็นหมาไม่ใช่ไก่เด็กๆมาเร็วเร็วเร็ว เด็กๆเด็กๆมาแต่หมาครับไก่ว่ามาป่ะนี่ เด็กๆเด็กๆเด็กที่จะกินอิ่มเลยเนาะ ว้ายต้องเอาเนื้อมาให้เดี๋ยวจะเอาเนื้อมาให้ก่อนครับเดี๋ยวเนื้อ เดี๋ยวเนื้อ อ่าเด็กๆเด็กๆมาเร็วเร็ว เด็กๆไม่มีใครมาเลยเว้ยเด็กๆเด็กๆเด็กๆ
ๆนี่มาแล้ว
เด็กๆเด็กๆโอ้ยหนีมาแล้วอ้าวเด็กๆมาเร็ว
มาเต็มเลยพ่อ
มาเด็กๆเด็กๆมาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยวิ่งมาเลยบินมาเลย
หวานหมา หวานไก่หวานหวานมานี่หวานให้ หวานให้ดูหวานเร็ว
อ่าหวานเอ้านักมวยจะหวานช่วย เฮ้ยอย่าหวานอย่างนั้นดิเดี๋ยวนักมวยหวานนักมวย โอ้หวานไปชกเลยป่ะโอ้ยนักมวยใหญ่เอ้ย ไก่ไก่ที่เห็นนี่ครับผมเป็นไก่เจ้าของนะครับ มีเกล็ดไก่มีเกล็ดไก่พอเทา ไม่เทาเป็นไก่พอใหญ่ไม่ใหญ่ นะครับที่เห็นอยู่นี่
เออให้น้องไก่โดนจิกไก่ตัวเล็กไม่มีอาหารน่ะนะให้มันกินหน่อยนะ
นะกินไก่ตัว นะ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้คือเจ้าของไก่เนี่ยนักมวยเจ้าของไก่
จับดูตัวหนึ่งจับโชว์ดิ
อ่า
เออจับตัวหนึ่งจับโชว์ดิ จับโชว์ดิ
มันแรง
ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้
เช่า
ไปไล่มันทำไมไปไล่ทำไมก็ให้
เอา
ไก่ตัวอื่นมันจะมา
มันกิน
ไม่หรอก
โอ้โหมันก็แรงก็แรง
อ้าว ปล่อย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 
ปล่อยปล่อย
ไก่ตีปล่อยตี
ขอขอเล่นขอเล่นหัวหน่อย
ไม่หนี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  อ่ะปล่อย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  อย่าไปจับหางเดี๋ยวจะจับหางช่วงนี้ช่วงนี้เป็นโควิดเดี๋ยวปล่อยไก่ไปก่อนนะครับ โอเคโอเคเอ้า
อ๋อไก่ตีกัน
โอเคครับอ้าว
บิน
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ชมคลิปนี้นะครับโอเคโอเคฝากลาด้วยไก่ตัวนี้นะครับผมอ้าว บอกบอกลาบอกลาบอกลาคุณผู้ชมก่อนลาคุณผู้ชมเออบอกลาคุณผู้ชมโอ้ติดตามด้วยนะครับติดตามด้วยนะครับโอเคโอเคอ่าอ่าไปไปไป
บ๊ายบาย
ไปลูก
ไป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 ปล่อยไปลูกปล่อยไปปล่อยเขากินไปโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับขอบคุณครับขอบคุณครับ